สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในแบบของ Fashion Klossette นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมีของฟรีให้ท่านผู้ชมรับกันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นของฟรีทั้ง สอง ชิ้นนี้เลยนะครับ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นอ่าเสื้อ reflecting นะครับจะเป็นเสื้อสะท้อนแสงแบบสีสายรุ้งนะครับอ่าคล้ายๆผ้ามัดย้อมด้วยเอ้ยไม่ไม่น่าใช่นะผมว่าผมมั่วละ แล้วก็ของฟรีชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นรองเท้าบูทนะครับ ซึ่งในเห็นอ่าที่ในปกคลิปเนี่ยมันจะแยกเป็น สอง อันใช่ไหมครับแต่จริงๆมันเป็นอันเดียวกันนะครับ ก็คืออ่าใส่สองข้างนั่นแหละโอเคก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยทำการเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ แล้วก็ท่านผู้ชมกดโอเคเลยนะครับ โอเคสำหรับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมเมื่อเข้ามา map นะครับ ก็โอ้โห เป็นตัวละครที่สุดเฟี้ยวเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูของฟรีก่อนนะครับ ว่ามันรับไงบ้างนะเออเดี๋ยว อันนี้คืออะไร เดี๋ยวผมกดออกก่อนนะครับแป๊บหนึ่งมาของฟรีนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าอันนี้นะครับคือของฟรีอันใหม่ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็น Klossette Holographic T-shirt นะครับวิธีรับเนี่ยท่านผู้ชมทำการกดไลค์ให้คนที่มันขึ้นไปรันเวย์ทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะครับ ส่วนชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Klossette Chunky Boots ก็คือท่านผู้ชมต้องได้เงิน เจ็ดพัน เหรียญในแบบนี้นะครับ ซึ่งผมมีแค่ สองร้อยหกสิบ เป็นอะไรที่น้อยมากเลยนะครับ ซึ่งของฟรีที่ผมจะมาสอนรับชิ้นแรกเนี่ยก็คือ Chunky ใช่ไหม Chunky Boot เออใช่โอเคก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมสามารถกดที่รูปตรง coin นี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมสามารถเติมเอาก็ได้ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากใช้ Robux อะไรมานี้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากรับฟรีนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับ มันก็ค่อนข้างจะยากนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้นะครับ เป็นการดูนะครับว่า quest แต่ละ quest เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ได้เงินเท่าไหร่ ซึ่งแต่ละ quest เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีบอกด้วยนะครับ ว่าทำยังไงแบบ มันควรจะมีบอกสักหน่อยอะแบบไอ้ map เนี้ยแบบกดไปแล้วก็มีบอกว่า quest แต่ละ quest ทำอะไรบ้าง ซึ่งผมขอแนะนำเป็น quest สุดท้ายนะครับนั่นก็คืออ่ามีชื่อว่า Milestone นะครับไอ้ quest นี่น่ะทุก quest นะครับแต่ละ quest จะได้ หนึ่งพัน นะครับ ก็ถามว่าดูไงว่า quest นั้นได้กี่บาท ให้กดไปที่แผ่น quest นั่นเลยนะครับ ที่มันเป็นคำพูดอะลองกดไปดูนะครับ มันก็จะบอกว่าเอออันนี้ได้ หนึ่งพัน บาทอ่ะซึ่งแต่ละ quest เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปแปลใน Google Translate เอานะครับ เพราะว่าผมพาไปรับ quest ทั้งหมดไม่ได้นะครับ ไม่ได้จริงๆนะครับ คือมันเยอะมากเลยนะครับเนี่ย quest ทั้งหมดอะแล้วก็มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเอ่ออะไรวะแบบนี้ก็ค่อนข้าง lag ด้วยนะครับ ก็ให้แปล Google เอานะครับเขาเอ่อแล้วก็แปลมาเขาจะบอกวิธีรับนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ ซึ่งถามว่าวิธีรับเจ้าตัวเสื้อนะครับ ที่มันเป็นอ่าเสื้อ reflecting แบบลายสายรุ้งอ่ะถามว่าทำยังไงนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ กดตรงนี้นะครับอ่ามันจะเป็นรูปอ่าเป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ แล้วก็มีความว่า map นะครับอ่ะก็คือเราจะ teleport ไปนั่นเองโอเค เมื่อกดไปนะครับท่านผู้ชมสังเกตทางด้านขวาบนนะครับ มันจะเป็นคำว่า general fashion competition นะครับ ก็มันจะเป็น runway อย่างที่ผมบอกนั่นแหละท่านผู้ชมก็กดเข้าไปเลยนะครับอ่าก็คือแบบมันจะมีคนมารันเวย์แล้วเราก็ต้องกดไลค์ให้เขานะครับโอเคก็กดไปเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยมัน lag มากจริงนะขนาดโทรศัพท์ผมแรงอยู่นะครับ ก็ยัง lag เลยอะขนาดปรับกราฟิกน้อยสุดแล้วนั่นแหละ โอเค รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาเนี่ยรันเวย์ก็จะอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็แค่รอเขาแบบเดินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยต้องกดไลค์ให้แต่ละคนนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะครับ ก็มันไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆเลยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมแบบกดให้ครบ หนึ่งร้อย คนแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมสอนว่า มันกดไลค์ยังไงก่อน โอเค ก็เมื่อเขามายืนโชว์แบบประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เราสามารถกดไลค์ได้เลยนะครับ ตรงรูปนี้เนาะ โอเค เมื่อเรากดไลค์ไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่หนึ่งคนนะครับ เหลืออีก เก้าสิบเก้า คนที่ผมต้องกด ถ้ากดครบแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้ของฟรีทันทีเลยนะครับสำหรับ อ่า อะไรวะ Klossette Holographic T-Shirt นะครับ เออ ผมจำชื่อได้ละ ก็ชื่อประมาณนี้เลยแหละ ก็ของฟรีเนี่ย ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับที่ซื้อเสื้อเล่นเกมคริสต์มาสแบบผมด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ของเขาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ